เพียงแค่เลือกรูปพระอาทิตย์ที่ชอบมาหนึ่งรูป สามารถทายนิสัยของคุณได้อย่างแม่นยำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่คุณเลือกรูปพระอาทิตย์ที่ชื่นชอบต่อไปนี้หนึ่งรูป แล้วลองมาเช็คกันดู ว่าจะแม่นขนาดไหน เลือกได้เลยค่ะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่หนึ่งทำนายว่า คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก เป็นคนขยันอดทน ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดี เป็นคนอัธยาศัยดี และอ่อนน้อมถ่อมตนอีกด้วย แต่นิสัยลึกๆของคุณนั้น กลับเป็นคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียว เรียกได้ว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนั่นเองค่ะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่สองทำนายว่า เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร และไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องของตัวเอง แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเข้าสังคม คุณก็สามารถปรับตัวเข้าสังคมได้อย่างดีเลยทีเดียว ทั้งมารยาทดี ไม่แข็งกระด้าง แต่นิสัยลึกๆของคุณนั้น แท้จริงแล้วเป็นคนที่เรียบง่าย สบายสบาย รักเพื่อนฝูง เมื่อเพื่อนเดือดร้อนก็จะคอยช่วยเหลือตลอด แต่คุณจะเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ดังนั้นต้องระวังในเรื่องนี้ให้มากๆ เพราะคุณอาจจะโดนเพื่อนหลอกได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่สามทำนายว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเลยล่ะ ทั้งในเรื่องของการงานและงานบ้านงานเรือน เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว เป็นคนกล้าหาญ เหมาะที่จะเป็นผู้นำมากที่สุด ทั้งซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบใคร เป็นคนใจกว้าง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น รักญาติพี่น้อง และรักเพื่อนฝูง เลือกพระอาทิตย์รูปที่สี่ทำนายว่า คุณเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ชอบความท้าทาย เป็นที่พึ่งของคนในครอบครัว และที่สำคัญคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน เวลาทุกวินาทีถือว่าเป็นเงินเป็นทองสำหรับคุณ เลือกพระอาทิตย์รูปที่ห้าทำนายว่า บุคลิกภายนอกของคุณเป็นคนเงียบขรึม ยิ้มยาก ถ้าหากใครที่ไม่สนิทจริงๆ คุณจะไม่พูดคุยด้วย แต่ถ้าเป็นคนที่สนิท คุณจะมีมุกขำๆมาพูดคุย เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นได้ดีเลยทีเดียว และนิสัยลึกๆของคุณแล้ว แท้จริงคุณเป็นคนฉลาด แต่ไม่ชอบที่จะโอ้อวดให้คนอื่นรู้ ทุกคนจึงไม่รู้ถึงความสามารถของคุณ ต่อไปนี้คุณต้องแสดงออกบ้าง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่หกทำนายว่า คุณเป็นคนสนุก ตลกเฮฮาและไม่เครียด ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาที่หนักหนาแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนจริงใจกับทุกคน เป็นคนที่ยอมรับคำวิจารณ์จากคนอื่น ถึงแม้ว่าคนอื่นจะดูถูกคุณมากแค่ไหน แต่คุณกลับไม่ใส่ใจ และพร้อมที่จะให้อภัยตลอด ดังนั้นคุณจึงเหมาะที่จะเป็นผู้นำมากที่สุดค่ะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่เจ็ดทำนายว่า คุณเป็นคนขยัน มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่มีเป้าหมายมากมาย จนบางครั้งก็ดูเหมือนจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณควรที่จะเลือกเป้าหมายทีละอย่าง และทำให้เต็มที่ รับรองว่าคุณจะทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะ แถมชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เลือกพระอาทิตย์รูปที่แปดทำนายว่า คุณเป็นคนที่ใจเย็น ไม่โมโหง่าย มีความอดทนสูง ถึงแม้ว่าจะมีแรงกดดันมากแค่ไหนก็ตาม และคุณยังเป็นคนที่รอบคอบ ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็ตาม คุณจะวางแผนอย่างละเอียดและรอบคอบที่สุด จึงทำให้ผลงานของคุณเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด และที่สำคัญคุณเป็นคนเก่ง เป็นที่น่าเคารพนับถือของคนอื่น และมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อีกด้วยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ